ฟ้ามน หัวใจไม่มีเรี่ยวแรง ฟ้าแกล้ง หรือโชคชะตาพาเดินไป ชีวิตต้องมาดิ้นรน
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ
กี่คนที่จะกล่าว
กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการรวมใจเป็นหนึ่งทุกๆเย็นวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาทางสถานีวิทยุศึกษาแห่งนี้ครับ รายการของเรากระจายเสียงด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ทางอินเทอร์เน็ตครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต คุณฟังสามารถพิมพ์คำว่าสถานีวิทยุศึกษาลงไปใน Google เลยก็ได้นะครับ ซึ่งสามารถรับฟังรายการได้ขณะที่ออกอากาศนี้ แล้วก็รับฟังย้อนหลังได้ถึง หก เดือนด้วยครับ รายการรวมใจเป็นหนึ่ง ผลิตรายการโดยความร่วมมือของสถานีวิทยุศึกษาและ มูลนิธิสภาศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการประเทศไทยครับ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ วันนี้ผมอนันต์ประภาโสรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ คุณฟังครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ต่อจากเมื่อวานนี้นะฮะ ผมได้คุยกับคุณสมพรสายกลิ่น หรือครูเคนะครับ เจ้าหน้าที่เครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการ แล้วก็เป็นครูสอนดนตรีของน้องๆเด็กพิการ นะครับ คุยกันในประเด็นเรื่อง ดนตรีกับเด็กพิการนะครับ เมื่อวานนี้ก็ปูเรื่องไปเกี่ยวกับ ที่มาที่ไปของอ่าครูเคนะครับ จาก อ่านักศึกษา ด้านการเกษตรทั้งปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทนะครับ แล้วก็ตกงานนะครับ เนื่องจาก ความพิการทำให้หางานยากนะครับ แล้วสุดท้ายก็ได้เข้ามา คลุกคลีกับแวดวงของคนพิการ แล้วก็ได้มาเรียนรู้ได้มาสัมผัสกับการใช้ดนตรีกับชีวิตนะครับ หลายปีผ่านไปนะครับ ครูเคก็ได้มีโอกาสมาเป็นเจ้าหน้าที่เครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการพร้อมๆกับมีความรู้ความสามารถด้านดนตรีขึ้นมาเนื่องจากได้ศึกษาจากคนโน้นคนนี้จากเครือข่ายนี่แหละเริ่มต้นจากที่เครือข่ายนี้นะครับจนกระทั่งมีความสามารถมากพอที่จะถ่ายทอดความรู้นี้ให้กับน้องๆเด็กพิการนะฮะ หลายๆคนก็ มีโอกาสได้มาเป็นลูกศิษย์ครูเคด้วยนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยครับดนตรีกับเด็กพิการวันนี้เรามาคุยกันต่อนะครับว่าการใช้ดนตรีกับเด็กพิการ มีประโยชน์ อย่างไรมีความเชื่อมโยงกันอย่างไรและทำให้ชีวิตของทั้งครูเคแล้วก็น้องๆเด็กพิการมีความสุขขึ้นอย่างไรเดี๋ยวเราไปคุยกับครูเคสมพรสายกลิ่นด้วยกันต่อเลยนะครับวันนี้ครับ
ร้อยหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียวร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้เขา
ก็ถ้าเกิดพูดอย่างนี้เนี่ย อ่า อาจจะ อาจจะมองไปพอเราอย่างตอนเนี้ยครูเคก็มาสายดนตรีถูกไหม ถ้าเกิดว่าครูเคบอกว่า ดนตรีอาจจะช่วยได้ พี่อาจจะ เหมารวมเป็นศิลปะได้ไหม หรือว่างานอดิเรกได้ไหม
ใช่ครับ คือ คือผม ผม ถ้าประมาณว่าหาอะไร หาอะไรที่ ที่ตัวเองทำแล้วให้มันไม่คิดมากในระหว่าง
ครับ
ในระหว่างที่เราต้องเจออะไรบางอย่าง
ครับ
แต่ว่าให้เรารีบทำตั้งแต่ช่วง
ช่วง
ช่วงเด็กๆ
เด็กๆวัยรุ่นเลย
ใช่ครับ ช่วงนั้นน่ะได้ยิ่งดี
อืม ครับ
ครับ หรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองอะ ถ้า ถ้าเล็งเห็นตรงเนี้ยครับ รีบ รีบเลยครับ เพราะว่าผมคิดว่าในอนาคตพอเขา เขาวัยรุ่นน่ะ เขาต้องเจออะไรที่กระทบกับจิตใจแน่นอน ดังนั้น
ครับ
ถ้ามีอะไรบางอย่าง มา มาทำให้เขาแบบ อยู่ในโลกที่มัน มัน มันไม่ มัน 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 ยังไงนะ
Safe Zone ที่ ที่ปลอดภัยที่รู้สึกสบายใจ
ใช่ครับ ที่ไม่พาเขาไปอยู่ใน ในในใน
ในโลกที่หม่นหมอง
ใช่ ตรงนั้น
อะไรประมาณนี้เนาะ
ได้ก่อนครับ อย่างเช่นว่าโอเค
อืม
ถ้าบางคนเนี่ยเก่งดนตรีตั้งแต่เล็ก ๆ อะอาจารย์สมมุติว่า
ครับ
เขาก็จะอยู่กับดนตรี
อืมๆๆครับ
ก่อน อะไรพวกนี้ครับอาจารย์หรือว่า แต่ว่าถ้าเทียบกับคนที่เด็ก ๆ ที่ไม่มีอะไรทำ
ๆ ครับ
หรือไม่ได้ ไม่ได้เรียนรู้อะไรตั้งแต่เด็ก ๆ หรือไม่ได้มีอะไรที่มันชำนาญมาก่อนวาดรูป
อืมๆครับ
ไม่ ไม่มีงานอิสระตั้งแต่เล็ก ๆ อะ
ครับ
เขาก็จะไปเล่นกับเพื่อน ๆ ทั่ว ๆ ไป เหมือนเด็กทั่ว ๆ ไป
ครับ
อันนี้แหละเขาจะเริ่มเจอแล้ว พอเขาเจอเนี่ย
อืม
เขาจะ จะเริ่มมีผลกระทบ ถ้าเขาไม่มีอะไรที่มันเป็นเกราะ
อืม
หรือว่ามีอะไรที่แบบมาช่วยเป็นตัวเลือกให้เขาอะ
อา
อา ครับ ก็จะเหมือนผมอะร้องไห้
ครับ
ไปนั่งคิดน้อยใจ
อืม
อะไรพวกนี้ครับ
ครับ ครับ
คิดมาก อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็จะเก็บตัวตัวเองอยู่ ซึ่งมัน มันแทนที่จะมีอะไรอย่างอื่นมาทำให้มันลืม
อืม
มันก็ไม่มีอะอาจารย์ แล้วตอนนั้นเราไม่รู้ว่า
ครับ
มัน มัน เราจะต้องทำอะไร
อันนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่า Art Therapy หรือว่า Music Therapy หรือว่างานอดิเรกอะไรที่มัน เขาเรียกอะไร Job เหรอ Therapy อะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถช่วยบำบัดเราได้คำว่า Therapy บางทีผู้ปกครองหรือว่าสังคมก็จะมองว่าเป็นเรื่องของการรักษาความป่วย จริงมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ มันอาจจะเป็นอะไรที่ทำให้เรา อ่า สบายใจขึ้น หรือหลุดออกจากความเศร้าหมองอะไรพวกนี้ได้ไหมครูเคว่า
ผมคิดว่าอะไรก็ตามที่มัน <tsk> มันจะต้องมองเห็นก่อนอะ การ การวางแผนล่วงหน้า
อืมอืม
ว่ามันต้อง ต้องคาดคะเนว่ามันต้องเจออะไรแบบเนี้ย
ครับ ครับ
แล้วเหมือนการสร้าง สร้างสภาพแวดล้อม อะไรบางอย่าง หรือว่าสร้างอะไรบางอย่างให้ เหมือนสาง สร้างเส้นทางอะไรบางอย่างเพื่อจะหลีกเลี่ยง
อืม
ไม่ให้เขาไปเจอไอ้ตรงนั้นน่ะ แต่ว่า หรือว่าจะไปเจอก็ได้ แต่ว่าเรามีภูมิต้านทาน
มีบางอย่างรองรับเขา
ใช่ มีภูมิต้านทานให้เขาก่อน
อืม มีภูมิต้านทานเขา ก็ตรงนี้เนี่ยถ้าวนไปวนมาเนี่ยมันก็จะกลับมาที่อาจจะต้องเป็นผู้ปกครองหรือคนใกล้ชิดอีกแหละ ที่ต้องคอยสังเกตแล้วก็สนับสนุน
ใช่
ใช่ไหมฮะเช่นว่าถ้าลูกชอบวาดรูปเราก็อาจจะสนับสนุนให้เขามาทางสายเส้นทางนี้ซึ่งอาจจะไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าโตขึ้นก็จะจะเป็นนักวาดก็ได้แต่หมายถึงว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งที่เขาสามารถใช้ช่วยกับช่วยช่วยระบายความรู้สึกหรือว่าช่วยทำให้จิตใจสบายใช่ไหมหรือการดนฟังเพลง
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
สะสมสแตมป์สะสมสแตมป์เดี๋ยวนี้สแตมป์ก็ไม่มีแล้วนะ
<chuckles> ไม่มี
<laughs> อะไรช่วงนี้ใช่ไหมฮะสะสมของเล่นหรือว่าเลี้ยงสัตว์ได้ไหม
ครับครับ ได้ได้ครับอาจารย์
ปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้เลี้ยงแคคตัส
ได้ครับ ได้
เนาะ
ได้หมดเลย
อะไรบางอย่างที่ช่วยซึมซับอารมณ์หรือช่วยให้เกิดการผ่อนคลายสันทนาการได้ไหมใช้คำว่าสันทนาการได้ไหม
ได้ครับอาจารย์ ได้ครับ
เนาะ อะไรประมาณนี้นะฮะก็จะทำให้อ่าช่วยเยียวยาจิตใจหรือทำให้จิตใจสบายขึ้นหรือว่าบางทีเราไปเจออะไรที่เราไม่ไม่ไม่มีความสุขกับกับที่มันมีผลกระทบกับสภาพแวดล้อมพวกนี้ก็จะทำให้เราดีจริงๆเรื่องนี้เนี่ยครูเคว่าไหมว่ามันไม่จำเป็นจะเป็นจะต้องเป็นเฉพาะกับเด็กพิการเสมอด้วยซ้ำไปเนาะเด็กปกติก็ก็ใช้สิ่งเหล่านี้ได้เหมือนกันนะ
สันทนาการก็ได้ ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
นะฮะ
เพียง เพียงแต่ว่าเรา ถ้า ถ้าเราจะวางแผน เอ่อ โดย โดยดูจากคนที่แบบ ที่ด้อยก่อนน่ะ
ครับ
ก็อาจจะต้องมองมาที่กลุ่มของคนพิการที่จะต้องเจอ
ครับ
แต่คนทั่วไปก็เจอ เจอแหละ แต่ว่าโอเค ผมว่าพอกลุ่มคนพิการมันต้องเจอเนี่ย มัน มันจะ มันอาจจะต้องบวก
หนักกว่า
บวกไปหลายเท่า
ใช่ใช่ใช่
ครับ บวกแล้วก็กว่าจะกู้กลับคืนมาได้เนี่ย
อืม
ผมว่ามัน มันทำให้โอกาสมันเสียไปเยอะมาก
ครับ
ครับ ค่อนข้างเยอะ
เรื่องดนตรีนี่ตอนนี้ก็คือเท่าที่ทราบนี่ก็คือว่าครูเคก็เหมือนกับว่าเป็นครูสอนดนตรีให้กับน้องๆซะซะซะเยอะเลยนะฮะทุกวันนี้ทั้งทั้งเด็กที่มาที่มูลนิธิด้วยแล้วก็ไปสอนอ่าส่วนตัวด้วยที่บ้านก็มี
ใช่ๆ
ใช่ไหมฮะแม้กระทั่งครูอุ๋ยเองเนี่ยเอ่อเนี่ยนะฮะดีเจเองเนี่ยก็ก็ต้องเชิญครูเคมาช่วยสอน <laughs> นะครับที่บ้านเหมือนกันครูเคมีหลักการในการสอนดนตรีให้กับเด็กพิการยังไงบ้างเล่าให้คุณผู้ฟังฟังสักนิดเป็นแนวทางเพราะว่าผมก็ยังเชื่อว่าอาจจะเป็นประโยชน์นะเพราะว่าอาจจะมีครูดนตรีที่อาจจะไม่ได้เป็นคนพิการแบบเราอะนะแต่อาจจะสนใจว่าพ่อแม่ผู้ปกครองที่เขามีลูกที่พิการหรือลูกที่มีความพิเศษบางอย่างเนี่ยก็อาจจะอยากสนใจว่าเอ๊ะดนตรีมันช่วยได้จริงไหมช่วยยังไงครูเคช่วยแนะนำนิดนึงนะว่าประโยชน์ของดนตรีกับเด็กไม่ว่าจะเป็นเด็กพิการหรือเด็กพิเศษหรือเด็กไม่พิเศษก็แล้วแต่มันมีประโยชน์ยังไงแล้วถ้าเกิดว่าจะสอนเนี่ยครูเคจะมีกระบวนการในการสอนยังไง
ครับ อ่า ในเรื่องของประโยชน์ ประโยชน์ของดนตรีครับ ผม ผมแยกออกเป็น สอง ส่วนนะครับ ในส่วนของทางด้าน อ่า กระตุ้นพัฒนาการด้านร่างกาย แล้วก็สมาธิ
อืม ครับ
อะไรพวกนี้ครับ ส อ่า การเรียนรู้ครับ
ครับ
แล้วก็อันที่ สอง ก็คือเรื่องของจิตใจ คือเรื่องความมั่นใจ
ครับ
ครับ เรื่องของการเห็นความมีคุณค่า
ครับ
ในตัวเอง
ครับ
ครับผม ก็คือจะแบ่งเป็น สอง ส่วน
ครับ
ส่วนของการ อ่า ทางด้านร่างกาย อ่า ร่างกายก็คือรวมถึงพวกของสติปัญญา
ครับ
เรื่องของ อ่า กล้ามเนื้อ อะไรพวกนี้ครับอาจารย์
ครับ
ครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องของจิตใจคือความมั่นใจ
ครับ
ครับ ตรงนี้ครับอาจารย์ เรื่องของ ของของประโยชน์นะครับ
อืม ครับ ก็คือตอนเนี้ยถ้าเด็กๆเข้ามาเรียนดนตรีกับเราเนี่ยเขาจะได้สองอย่าง ก็คือในเรื่องของการกระตุ้นพัฒนาการ การเรียนรู้สมาธิอะไรต่างๆแล้วก็จะได้สร้างความมั่นใจเห็นคุณค่าของตนเองอ่ะตรงนี้แหละที่เมื่อกี้ครูเคพูดว่า
ครับ
พอเรามีความรู้เรื่องดนตรีหรือเราเล่นกีตาร์เล่นอะไรเป็นเราลุกขึ้นไปบนเวทีได้เราสามารถที่จะไปอยู่ในวงสังคมได้เพราะเรามีความมั่นใจแล้วเราก็เห็นคุณค่าของตนเอง
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเกิดจากตรงการเรียนรู้ตรงนี้
ครับ แล้วก็จะมีประโยชน์ทางอ้อมอีกอันหนึ่ง ก็คือถ้าเกิด
ครับ
ถ้าเกิดเจอเด็กที่แบบบางทีเขา เขาตั้งใจ แล้วก็เหมือนเด็ก Autistic อะที่เขาแบบเล่นเก่ง
ครับ ครับ
ๆ อะครับอาจารย์
ครับ
เขาจะมีเรื่องของความสามารถเฉพาะ อะไรพวกเนี้ย
ครับ
ถ้าเกิดเขาได้ฝึกตั้งแต่เด็ก ๆ อะ โตไปในอนาคตอาจจะเป็นอาชีพของเขาก็ได้
อ่าสามารถพัฒนาเป็นอาชีพได้
เป็นอาชีพได้ครับซึ่ง
อ่า
ซึ่งอันนี้เราก็รู้แล้วว่าคนพิการหา หา หางานค่อนข้างยาก
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราเล่นดนตรีเป็นตั้งแต่เล็กๆ
ครับ
โตไปเขาอาจจะเป็นนักดนตรี
ครับ
เลยก็ได้ โดยที่ไม่ต้องไปหางาน หรือเขาใช้สอนดนตรีน้อง
อืม
รุ่นน้องต่อไปได้ หรือไม่ก็
ครับ
อ่า ใช้ดนตรีในการทำเพลง หรือทำอะไรพวกเนี้ย
อืม รับจ้างทำเพลง
ใช่ครับทำต่อได้ครับอาจารย์
อะไรต่างๆได้ใช่
อันเนี้ย ครับ
ใช่ก็เห็นหลายคนอยู่นะวันเมื่อวานนี้ก็ไปเซ็นทรัลอีสต์วิลล์มาก็ไปเจอน้องอุ้ยนะ
ครับ
เล่นดนตรีอยู่ที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะครับก็เล่นดนตรีอยู่ก็ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ได้
ครับ ใช่ครับสร้างรายได้ครับ
นะฮะ
แล้วก็ ก จะเป็นการแบบทำให้เราได้ออกไปสู่สังคมด้วย
ครับน้องอุ้ยนี่ก็จะเป็นนักดนตรีตาบอดนะนักร้องดนตรีตาบอดนะครับคุณฟังครับเดี๋ยวคุณฟังจะบอกเอ๊ะใครน้องอุ้ยน้องอุ้ยเราพูดกันขึ้นมา
ใช่ครับ ครับ จริงแล้ว อุ้ย อุ้ยก็เป็นครูสอน สอนดนตรีอยู่ที่เครือข่ายเหมือนกันอยู่ในอยู่กับผม
อืมครับครับ
อุ้ยเขาจะมาช่วยสอนร้องเพลง
สอนร้องเพลงใช่ไหมฮะอืม
ใช่ครับ สอนร้องเพลงครับ
ครับอันนี้ก็คือประโยชน์ของการการสอนแล้วครูเคมีหลักในการสอนยังไงเราก็ทราบอยู่แล้วว่าเด็กพิการมีหลากหลายมากเลยมาก
ใช่ใช่ครับ
พิการมากพิการน้อยพิการแตกต่างกันครูเคเริ่มต้นยังไงในวันแรกที่เข้าไปสอน
โอ้โฮ ในวันแรกต้องบอกตามตรงเลยว่า
ครับ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับอาจารย์ แล้วก็อันหนึ่งก็คือในส่วนตัวเองอะ
ฮะฮะ
มี มีแค่ใจอย่างเดียว ต้อง ต้องบอกว่ามีแค่ใจอยาก
ครับ
อยากทำ
ครับ
แต่ว่าเรื่องกระบวนการอะไรไม่รู้เลยตั้งแต่แรก แล้วก็เรื่องดนตรีก็ไม่ได้เก่งมาก
อืมอืม
ก็อาศัยโดยที่ว่า อ่า เริ่มคิด
ครับ
จากที่แบบ อย่างที่ผมบอกว่าพอเรา เราเรียน เรียนปริญญาโท เราก็ได้ในส่วนของเรื่องของการ
คิดกระบวนการ
การคิดกระบวนการก่อน
อืม
โดยการใช้จากตัวเองก่อนนี่แหละผมจะเริ่มจากการ
ครับ
อ่า พอเจอเด็กคนหนึ่ง อ่า เราจะดู ดูก่อนว่าความสามารถเขาเป็นยังไงบ้าง อย่างเช่นว่าเด็กพิการทางด้านร่างกาย
อืม ครับ
นะครับ เอ่อ อันเริ่ม เริ่มต้นเลยคือถ้าเราจะสอนเขาเราต้องคิดว่า เราต้องมั่นใจว่าเด็กทุกคนน่ะ ไม่ว่าจะพิการด้านไหนมากน้อยแค่ไหน
ครับ
เขาสามารถเรียนได้ครับอันนี้ก่อน
อืม
เขาสามารถเรียนได้
ครับ
แล้วเราก็พยายามคิดวิธี เราต้องไม่ยึดกับกรอบ
ครับ
กับอะไรนะอาจารย์ทฤษฎีหรือต่างๆพวกเนี้ยที่มันถูกเขียนไว้เป็นข้อๆบางอย่างมันอาจจะใช้ไม่ได้กับเด็กพิการ
อืม ครับ ครับ
ครับผมก็มาเขียนใส่กระดาษก่อนว่าเด็กคนนี้จะสอนยังไงนะอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เด็กสติปัญญาผมต้องเริ่มจากอะไรก่อนอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
เด็กพิการทางด้านร่างกายดูว่าร่างกายเขาส่วนไหนที่เขาขยับได้
อืม
ให้เขาโยกอะไรได้ก่อน
ครับ
ครับแต่ว่าอันดับต้นเลยคือคือถ้าเป็นผมอ่ะผมจะเริ่มจากความสนุกเขาให้เขาก่อนให้เขาให้เขาสนุก
อืม ครับ
สนุกกับกับกิจกรรมก่อนใช่ครับอาจจะยังไม่เข้าในส่วนของทฤษฎี
อาครับ ครับ
ก็ผมไม่มีไม่มีอะไรที่มันเป็นเป็นตายตัวเพราะว่าเด็กเด็กแต่ละคนความพิการไม่เหมือนกันเลย
ครับ
เบื้องต้นเลยผมต้องเจอเด็กก่อน
ครับ
เราดูก่อนว่าเขาเป็นยังไงเด็กบางคนครับเอ่อครั้งแรกเขาอาจจะไม่เรียนกับเราเลยก็ได้ครับ
ครับ อืม ครับ
เราต้องหาก่อนว่าเขาชอบอะไรอะไรมาเนี่ยครับบางคนชอบอะไรผมยกตัวอย่างมันเด็กเด็กน้องสติปัญญาคนหนึ่งมามาวันแรกก็คือแม่พามาแล้วก็คือไม่เอาเลยจะกลับบ้านอย่างเดียว
ครับ ครับ อืม
ดึงดึงแขนผู้ปกครองจะกลับบ้านโน่นนี่นั่นครับ
ครับ ครับ
เราก็พยายามไล่โน่นนี่นั่นถามต้องต้องถามผู้ปกครองว่าน้องชอบอะไรโน่นนี่นั่นยังไงโน่นนี่นั่นครับเราเราศึกษาก่อนว่าเด็กเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับ อืม
นิสัยใจคอ
ครับ
พูดไปพูดมาโอเคว่าน้องชอบทะเลชอบไปเที่ยวทะเล
อืม ครับ
อะไรพวกนี้ครับพอได้ข้อมูลเสร็จแล้วเราก็ค่อยเอาเอาไปวางแผนครับ
ครับ
แล้วก็ไปเขียนน้องชอบทะเลใช่ไหมเราก็ไปทำเป็นรูปปลารูปหอย
อืม
ครับอันเนี้ยเพื่อที่จะให้เขาแบบพอเขาเข้ามาหาเราอ่ะ
ให้เขาสนใจเรา
ให้เขาสนใจก่อนเอออันนี้อันนี้คืออะไรน้องไปเที่ยวทะเลใช่ไหม
อืม ครับ
แล้วก็ค่อยๆค่อยเอารูปปลาหรือรูปทะเลรูปอะไรพวกเนี้ยเข้ามาอยู่ในตัวของดนตรี
อืม
เอาไปอยู่อยู่ในเปียโนก็ได้เนี่ยให้เขากด
ครับ ครับ
เออเอาปลาอยู่ตรงไหนเอาปลาไปวางอะไรเงี้ย
อื ม
ค่อยๆเหมือนกันค่อยๆดึงเข้ามา
คร
พอเขาดึงเข้ามาเสร็จเขาก็จะเริ่ม
ับๆ เริ่มกล้าที่จะกด
เริ่มที่จะยอมแล้ว
ที่จะอะไรอืม
ใช่ครับ อันนั้นคือจุดเริ่มต้นเลยครับอาจารย์พอต่อต่อไปเราก็ค่อยดูพัฒนาการเขาว่าเขาสามารถไปได้แค่ไหน
ครับ อือ ๆ ๆ
ซึ่งบางทีเวลาผมไปสอนนะผมก็ต้องใช้อะไรเยอะมากบางทีกระดาษต้องใช้กระดาษ เอ สี่ กระดาษเปล่าๆ
อืม
เราจะใช้หนังสือทั่วไปไม่ได้ครับอาจารย์อันนี้สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการไปสอนเด็กพิการก็คือเรายังขาดหลักสูตรที่จะใช้สอนเด็กพิการ
อืม
ด้านดนตรียังไม่มี
มันน่าจะมีหลักสูตร อย่างที่เมื่อกี้ครูพีเคบอกว่าเราไม่สามารถที่จะใช้แผนการสอน
ของทั่วไปได้
โดยทั่วไปได้ แต่ว่าหลักสูตรที่ว่านี้อาจจะเป็นอะไรกลางๆที่เราสามารถที่จะปรับไปปรับมาได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
ซึ่งเท่าที่ผมดูหนังสือ
ครับ
ที่มีสอนหลักสูตรทั่วไปของดนตรีพอเอามาใช้สอนเด็กกับเด็กพิการอันง่ายที่สุดของเด็กทั่วไปอ่ะมันคือยาก
ครับ อ่าฮะ
ของเขาเราต้องหาที่มันง่ายกว่านั้นอีกครับอาจารย์
อืม
ซึ่งยังหาไม่ได้ตอนนี้ผมก็เลยคุยกับพี่อ้ออยู่คุยว่าจะกำลังร่างโครงการอยู่ว่าจะขอ
ครับ
ทุนสักที่หนึ่งเพื่อจะเอามาทำหลักสูตร
ครับ
ดนตรีใหม่สำหรับเด็กๆกลุ่มเนี้ย
อืม หลักสูตรดนตรีสำหรับเด็กพิการเนาะ
ใช่ครับ ที่มัน มัน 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 มันง่ายกว่านี้ แล้วก็
ครับ
อ่า มัน มันสะดวกเวลาเราสอนเนี่ย เราสามารถหยิบไปได้
ครับ
เพราะตอนนี้เวลาผมสอนบางที บางทีเราไปเจอเด็กเลยเนี่ย เราเรา
ครับ
เราไม่มีอะไรอยู่ในมือ
อืม
มัน มันก็ทำให้เราทำงานค่อนข้างยากเหมือนกัน
ครับ ก็ต้องมานั่งคิดใหม่ทุกครั้ง แต่ถ้าเรามีอะไรที่เป็น
ใช่ๆ
เขาเรียกเป็น เป็นหลักเนาะ หลักสูตรก็คือหลักนะ
ใช่ๆ
หลักที่เป็นกลางๆ ที่เราพอจะเอาไป apply ใช้กับเด็กในแต่ละประเภทได้ มันก็จะทำให้ทำงานง่ายขึ้น
ใช่ครับ
อ่ะ ตรงเนี้ยน่าจะดีสำหรับ เอ่อ ครูสอนดนตรีทั่วๆไปด้วย
ครับ
นะ ที่สามารถจะเอาของเราไป apply ต่อได้
อีกเรื่องก็คือเรื่องของความ ความอดทนครับ ผมว่าอันนี้
ครับ
อันนี้ผมว่าที่ทุกวันนี้ที่ เอ่อ โรงเรียนสถาบันดนตรีหลาย ๆ หลายที่
ครับ
เอ่อ ยัง ยังไม่ค่อยเปิดรับคนกลุ่มคนพิการเข้าไปเรียนดนตรี
ครับ
ก็มันจะเป็นเรื่องอันนี้ส่วนหนึ่ง เพราะว่าบางที เอ่อ เด็กกลุ่มพิการบางกลุ่มอะ ก็อาจจะเรื่องของอารมณ์
ครับ
อย่างเช่นของเด็กออทิสติก
ใช่
เรื่องของสติปัญญาเนี่ย อารมณ์ค่อนข้างที่จะรุนแรง
ฮะ
บางที เอ่อ คุณครูอาจจะไม่ค่อยเข้าใจอะไรพวกนี้ครับ
อืมอืม
อันเนี้ยคนสอนเองก็ต้อง ก็ต้องมีตรงนี้ด้วยครับอาจารย์ เรื่องความอดทน แล้วก็ความเข้าใจกับเด็กพิการครับ
ครับ ทีนี้ก็เอาจริงๆแล้วเนี่ยเราก็คงไม่คาดหวังว่าครูสอนดนตรีทั่วไปจะต้องมาสอนเด็กพิการได้ทุกคนเนาะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อ่า แต่อาจจะมีครูสอนดนตรีทั่วไปบางคนบางกลุ่มที่สนใจ
ครับ
นะครับ ที่จะเข้ามานี้ ซึ่งตรงนั้นนะถ้าเขาสนใจตรงนั้นเขาก็ต้องมีจิตอาสาพอสมควรที่จะมาทำ แต่อาจจะต้องมาเข้าคล้ายๆมาเข้าคอร์ส หรือว่ามาทำความมาอยู่กับพวกเรามาทำความเข้าใจเหมือนกับที่ครั้งหนึ่งเคไม่เข้าใจคนพิการแล้วเราก็เข้ามาสัมผัส
มองว่ามันเป็น สามารถทำเป็นธุรกิจได้นะครับ
อ่า
ถ้า ถ้าเกิด เอ่อ มัน มันคือเป็นลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งเลยครับ
ครับ ใช่ใช่
เพราะว่าตอนเราจะอาจจะไม่นึกถึงเรื่องของ ของอาสาสมัครทำให้ฟรีก็ได้ แต่ว่าเราเก็บสตังค์แล้วจะมีกลุ่มคนพิการ
ครับ
หลายกลุ่มที่พอมี มีงบที่จะยอม
มีสามารถอ่า
ยอมจ่ายได้ เพียงแต่ว่าขอให้เปิดรับสอน
ครับ ใช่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 
ลูกของเขาอะ เท่านั้น เท่านั้นเองครับอาจารย์ ซึ่ง
ครับ
เพียงแต่ว่ามันยังไม่มี มี มีโรงเรียนหรือว่ามีที่ไหนที่แบบ แบบทำหลักสูตรอย่างจริงจังท่านเองครับอาจารย์
ทำตรงนี้อย่างจริงจัง อืม
ก็เลย
ครับ
ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราลองดู ลองดู
ครับ
ลองดูควบคู่ไปกับสิ่งที่เราทำไปด้วย
เมื่อกี้นี้พี่พูดถึงครูสอนดนตรีทั่วไปที่มีลักษณะเป็นจิตอาสาเนี่ย ก็ไม่ได้หมายถึงว่าให้เขามาเป็นอาสาสมัครสอนเด็กพิการแล้วไม่ได้เงินนะ อ่า ในความหมายเราก็คงจะคิดคล้ายๆกันแหละ เราก็หวังว่าครู สอนดนตรีหรือสอนศิลปะทั่วๆไปที่มีความเป็นจิตอาสาหมายถึงว่ามีความเข้าใจ
ครับ
เด็กพิการมีความอดทนพอที่อยู่กับเขา
เปิดรับ ใช่ครับ
มีวิ- มีการหาวิธีการที่จะสอนเขาให้ได้เพราะว่ามันก็จะอยู่ในแนวคิดอันหนึ่งที่ครูเคพูดไว้ตอนต้นว่าเราก็ต้องคิดก่อนว่าเด็กทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ในเรื่องดนตรีเรื่องศิลปะเนี่ยนะครับประมาณนี้
ใช่ ใช่ครับ ครับ โดยคำนึงถึงอย่างน้อยคือแบบว่า
เนาะ
เราไม่คิดว่าจะให้เขาเรียนจนแบบเขาชำนาญแล้วเก่ง แล้วเป็น
อืม
idol หรือว่าเป็นคนที่แบบ โอ้โฮ ได้รางวัลนู่นนี่นั่น
ฮะฮะใช่ใช่
เพียงแต่ว่าอยากให้ อยากให้นึกถึงเรื่องของการพัฒนาด้านจิตใจ แล้วก็คุณค่าของเขา
ฮะ ฮะฮะ
ครับ จะช่วยให้ ซึ่งมันจะช่วยเปิดโอกาสให้เขาได้มีชีวิต
ครับ
อย่าง อ่า เหมือนบุคคลทั่ว ๆ ไปได้แบบ ไม่ ไม่ต้องมีแรงกดดันนะครับอาจารย์ประมาณนั้นครับ
อืม
เหมือนในการได้ช่วย เหมือนที่อาจารย์ว่าเป็น เป็นจิตอาสาก็ประมาณว่า อย่างน้อยเราได้ช่วยเปิดทางให้เขาแบบได้มีโอกาส
ให้มีช่องทางที่จะมา มา มาทางนี้ได้บ้างนะฮะไม่ใช่แบบโอ๊ยน้องพิการเรียนไม่ได้หรอกครับไม่สะดวกสอนอะไรประมาณนี้นะฮะ
ใช่ ๆๆใช่ครับ เออใช่ครับ ใช่ครับประมาณนั้น
ก็อย่าไปตัดโอกาสให้ลองก่อน
ครับ ครับใช่
นะฝากคุณครูที่สอนศิลปะและก็ดนตรีเอาไว้ด้วยนะครับที่ฟังรายการในตอนนี้ครูเคครับเวลาใกล้จะหมดแล้วถามเรื่องนิดนึงส่วนตัวอ่าในเรื่องเกี่ยวกับการเรียนการสอนเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีคุณผู้ฟังสนใจที่อยากจะให้น้องๆที่เป็นเด็กพิการเขาเขาอาจจะอยากปรึกษาครูเคในเรื่องการเรียนการสอนหรืออาจจะอยากจะเชิญไปสอนหรืออยากไปเจอเด็กสักครั้งหนึ่งไปทดลองเรียนดูอ่าใช้คำว่าจ้างวานหรือยังไงดีเชิญ แล้วแต่จะใช้คำไหนก็ได้นะพอพอจะติดต่อครูเคได้ไหม
ได้ครับ ก็
ติดต่อยังไงดีขอเบอร์โทรได้เลยเปล่าหรือว่าจะใช้ ไลน์ หรือจะให้ติดต่อผ่านเครือข่าย
อ่า
เอาสะดวก
เบื้อง เบื้องต้นเนี่ยอยากให้ติดต่อทางเครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการก่อนได้เลยครับผม
อ่าโอเคนะครับก็
ที่เพจเพจของเครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการ
ครับก็
ครับผม
ก็หมายความว่าถ้าคุณผู้ฟังที่มีน้องๆที่เป็นเด็กพิการที่สนใจจะให้ใช้ดนตรีอ่าเข้ามาในชีวิตของเด็กๆเผื่อจะมีการสร้างพัฒนาการได้นะ
ครับ
แล้วก็สนใจอาจจะพูดคุยกับครูเคหรือขอคำแนะนำอ่าอาจจะยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปถึงขั้นขั้นว่าจะต้องไปสอนกันนะฮะเอาขอคำแนะนำก่อนก็ติดต่อที่เครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการ
ครับครับ ได้ครับอาจารย์
นะฮะ สถานที่นี่อยู่ลาดพร้าว สี่สิบเจ็ด แต่ว่าเบื้องต้นก็อาจจะเข้าไป study ไปศึกษาดูที่เพจก่อนเนาะเพจก็คือใน
ใช่ใช่ครับ
Facebook ใช่ไหมครับ Facebook Page
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
พิมพ์คำว่าอะไรครับครูเค
พิมพ์ว่าเครือข่าย ศิลปะ
อ่า
ดนตรีคนพิการครับ
ครับพิมพ์ภาษาไทยลงไปเลยนะฮะ search นะฮะเครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการนะครับ
พิมพ์ภาษาไทยไปเลยครับ ครับผม
แล้วก็เข้าไปดูกิจกรรมเนาะ
ใช่ครับ เรา เราก็จะมีกิจกรรม เราก็จะมีอัปเดตขึ้นทุกอาทิตย์นะครับก็จะมีกิจกรรมในส่วนนั้นก็จะมีเรื่องของการสอนดนตรี
ฮะ ครับ ฮะ
มี มีเรื่องของการใช้ดนตรีในการ อ่า กระตุ้นพัฒนาการให้กับน้อง
ครับ
ๆเด็กๆ
ฮะ
ครับผม ไปดูตัวอย่างได้ครับ
ครับ
ครับผม
แล้วถ้าเห็นว่าอะไรที่น่าจะนำมาใช้กับน้องเด็กๆในครอบครัวเราได้ หรืออยากเพิ่มเติมอะไรก็ลองแชท
แชต
inbox เข้าไปก่อน
inbox ได้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยว
นะครับ
เดี๋ยวก็ถ้าอยากได้เบอร์ส่วนตัวก็ในนั้นเดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะ
ค่อยคุยกันอีกทีหนึ่ง
คุยกันในนั้นได้
นะครับ คือตอนนี้เราจะไม่เปิดเผยเบอร์ทางสาธารณะนะครับ
ครับผม <chuckles>
<laughs> ดูมันจะ hard sell ไปหน่อยนะ
ครับ
hard sell ไปหน่อยนะครับ เอ้ย มันมีอีกเรื่องนะครูเค อีกสักนิดหนึ่งเวลาก็จะหมดแล้ว เราเป็นไปได้ไหมที่เราจะ เอ่อ อบรมครูสอนดนตรี ให้เข้าใจเด็กพิการมากขึ้น ครูเคเคยคิดเรื่องนี้ไหม พี่ว่าน่าจะดีเหมือนกันนะ ถ้าเราจะทำขึ้นมา หรือว่าเขาจะไม่มากันพวกครูครู
อ่า ตรงนั้นเรา เรายังไม่คิดก็ได้ว่าเขาจะมาหรือไม่มา แต่ว่าที่คิดว่าอยาก
ฮ่าฮ่าฮ่า
ก็อยาก อยาก อยาก อยากทำครับอาจารย์
นะ
ก็ดีครับ
ก็ฝาก ฝาก เอ่อ คุณครูสอนดนตรีหรือคุณครูสอนศิลปะไว้ด้วยนะครับ ว่าถ้าอยากจะ เอ่อ เอาความรู้ที่เรามีอยู่ในด้านดนตรีเนี่ยนะครับ มาถ่ายทอดให้กับเด็กพิการบ้างนะครับ แต่อาจจะยังรู้สึกกล้าๆกลัวๆหรือไม่ค่อยมั่นใจว่าจะ จะอยู่กับเด็กพิการได้ยังไงนะ ก็ลองปรึกษาเรื่องนี้ผ่านเครือข่ายได้
ได้ครับอาจารย์ได้ครับ
นะครับเราอาจจะมีหลักสูตรพวกนี้ขึ้นมานะฮะ จัดเป็นหลักสูตรขึ้นมามาเรียนรู้ในเรื่องไม่ได้เรียนรู้ดนตรี แต่เรียนรู้วิธีการที่จะอยู่กับเด็กสอนเด็กพิการ
ใช่ครับ
โดยมีความรู้ด้านดนตรีของท่านอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ ก็น่าสนใจนะ บางทีเราอาจจะทำโครงการนี้กัน
น่า น่าสนใจถ้ามีแหล่งทุนฟังอยู่ก็เผื่อแหล่ง แหล่งทุนตรงไหนที่สนับสนุนเราได้ก็
ใช่ครับ อ่า
เรา เราพร้อมที่จะทำนะครับอาจารย์จริงๆ
นะครับ
จริงอยากทำมาก แต่ว่าเพียงแต่ว่าอาจจะติดตรง ตรงงบประมาณที่จะมาทำ ใช่
เราไม่มีงบประมาณที่จะมาทำ ทำโครงการแบบนี้ แต่เรามีองค์ความรู้ที่จะทำ นั้นต้องฝากไปถึงสสส ฝากไปถึงกองทุนสื่อสร้างสรรค์ แล้วก็ฝากไปถึงกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการของเราด้วยนะครับ ฝากไปเฉยๆไม่ได้ เดี๋ยวท่านจะบอกว่าฝากมาแล้วฉันจะเริ่มยังไง เราก็เดี๋ยวเราจะต้องไปคิดวางแผนเขียนโครงการกันสักหน่อย
ครับ ครับ
นะครับ เผื่อว่าจะมีโอกาสที่จะเข้าไปทำงานกันด้านนี้นะครับ ก็อย่างว่าเลยนะทุกคนทำงานมันก็ต้องมีมีทานข้าวกันเนาะ พวกเราก็จะหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้ใช้งบประมาณให้เหมาะสมแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดในการที่จะพัฒนาแวดวงของคนพิการนะครับ โอเคจะฝากอะไรถึงน้องๆคนพิการหรือคุณผู้ฟังที่เป็นผู้ปกครองคนพิการในเรื่องของการใช้ดนตรีเข้ามามีส่วนในการพัฒนาชีวิตหรือทำให้ชีวิตมีความสุขบ้างครับในช่วงสุดท้ายครับ
ครับ อ่า ผมขอฝากในเรื่องของดนตรีนะครับ ถึง อ่า คุณพ่อคุณแม่นะครับ หรือว่าผู้ปกครองที่มี อ่า เด็ก ๆ หรือมีลูกเป็นคนพิการนะครับ ผมว่าขอฝาก อ่า ดนตรีเป็น เป็น เป็นเครื่องมืออันหนึ่งครับ ที่จะช่วยให้เด็ก ๆ ลูก ๆ ครับของเราเนี่ยได้พัฒนา อ่า ทั้งด้านร่างกาย แล้วก็เรื่องของสภาพจิตใจของเขา แล้วก็จะเป็นภูมิคุ้มกัน อ่า ในอนาคตให้ ให้กับเขาเวลาเขาโตขึ้นไปได้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นแค่ตัวเลือกตัวหนึ่งอะครับ อ่า ผมก็คิดว่าเป็นตัวเลือกที่ดีด้วย ครับผม ลอง แม่ ๆ ลองหาเครื่องดนตรีไม่ต้องใหญ่โตก็ได้ครับ เป็นแค่อะไรเล็ก ๆ เชกเกอร์ หรือว่าอะไรที่มันเขย่า หรือว่าพาเขาฟังเพลงโยก หรือว่าถ้ามีโอกาสมากกว่านั้นก็ให้เขาไปได้ไปสัมผัส อ่า ดนตรีในสถาบันดนตรี หรือว่าพาเขาไปดู ไปดูการแสดงดนตรี อะไรพวกเนี้ยครับ อ่า บ้าง อะไรพวกเนี้ยครับ หรือแม่หรือผู้ปกครอง หรือคุณพ่อครับ ลองไปเรียนดนตรีเองก็ได้ แล้วเอาดนตรีเนี่ยมาใช้กับลูก ๆ ก็ ก็ได้ครับผม ตรงนี้ครับผม
ครับผมจริงๆดนดนตรีก็คือส่วนหนึ่งของศิลปะเนาะเครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการก็คือเราอาจจะใช้ดนตรีนำแต่ว่าในการพูดคุยกับครูเคในวันนี้สองวันนี้นะฮะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ดนตรีอาจจะเป็นดนตรีก็ได้ศิลปะก็ได้หรืองานอดิเรกสันทนาการอะไรที่มันทำให้เกิดความรู้เกิดสมาธิเกิดปัญญาเกิดความมั่นใจนะฮะเกิดการกระตุ้นการเรียนรู้หรือว่าสุดท้ายแล้วอาจจะพัฒนาเป็นอาชีพได้ก็ก็มีอีกหลากหลายนะปลูกแคคตัสขายก็ได้เนาะ
ใช่ ใช่ครับ โอ้ ทำได้หมด
นะฮะทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะอยู่ที่จิตใจเราที่เราจะมุ่งมั่นไปแล้วก็เมื่อกี้นี้ก็พยายามจะถามครูเคเรื่องอ่าจะให้เด็กเขาผ่านตรงจุดนี้ไปได้ไงสุดท้ายแล้วเราก็กลับมาหาเรื่องของอ่าระบบสิ่งแวดล้อมแล้วก็คนใกล้ตัวอยู่ดีนะครับ
ใช่ครับอาจารย์ ใช่ สุดท้ายแล้วคือมัน มัน มัน ตัวเด็กอะเขาจะไม่รู้เรื่องอะไรครับนั้นนั้นคน
ครับครับ
คนที่มีหน้าที่
ครับ
ที่จะต้อง จะต้องรับผิดชอบพวกเนี้ย ผมว่าจะต้องออกแบบให้เขาตั้งแต่เริ่มต้นก่อนครับ ผู้ปกครองต้องเข้าใจ
ครับ
เรื่องพวกเนี้ยก่อนครับ พอเรารู้ว่ามีลูกเป็นเด็กพิการด้านไหน
ครับ
แล้วพวกเนี้ยต้อง ต้องรีบปรึกษาคุณหมอ หรือว่า อ่า ผู้ที่รับผิดชอบท้องถิ่นสังคมต่าง ๆ พวกนี้ครับ แล้วก็บุคคลเอง เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องพวกเนี้ย ผมว่าก็ต้อง ก็ต้องให้ความสำคัญ แล้วก็ อ่า ช่วยกันครับ ผมว่า คือต่อให้เขาแบบเป็นกลุ่มคนเล็ก ๆ แต่ว่าผมว่ามีความสำคัญ
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณสมพรสายกลิ่นหรือครูเคนะครับเจ้าหน้าที่เครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการแล้วก็เป็นครูสอนดนตรีของน้องๆเด็กพิการด้วยนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญให้กับรายการรวมใจเป็นหนึ่งของเราในวันนี้ครับต้องขอขอบคุณมากนะครับแล้วคงมีโอกาสได้คุยกันอีกนะครับในโอกาสหน้าครับครูเคครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับคุณฟังครับก็สองวันเต็มๆกับการพูดคุยกันนะครับกับครูเคสมพรสายกลิ่นนะฮะในประเด็นของดนตรีกับเด็กพิการนะครับสุดท้ายนะครับไม่ว่าเราจะพยายามที่จะชักชวนครูเคพูดไปถึงการ เตรียมรับมือกับสถานการณ์ในขณะที่เราเป็นคนพิการอย่างไรนะฮะสุดท้ายก็ย้อนกลับมาหาระบบและคนใกล้ๆตัวเจ้าหน้าที่รัฐระบบของรัฐ คนที่อยู่รอบๆตัวของเด็กๆนะครับที่จะช่วยกันประคับประคองให้เด็กๆเขาผ่านวัยเยาว์ผ่านความทุกข์ของการเป็นเด็กพิการมาได้และก้าวข้ามตรงนั้นมาได้นะครับดนตรีเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้เด็กๆก้าวผ่านก้าวข้าม สิ่งเหล่านั้นมานะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราพอจะสรุปได้ในวันนี้นะครับหวังว่านะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาฟังกันแล้วก็อาจจะ เกิดแนวคิดนะครับหลายๆอันทั้งผู้ปกครองเองที่มีเด็กๆอยู่ใน การดูแลนะครับแล้วก็ไปถึงคุณครูนะครับคุณครูที่เป็นครูสอนดนตรีครูสอนศิลปะ อะไรก็แล้วแต่นะครับที่ยังไม่เคยหรือยังไม่กล้าหรือยังไม่เคยคิดที่จะสอนเด็กพิการนะฮะลองดูซิว่าเราพอจะมีทิศทางมีแนวทางที่จะเริ่มต้นคิดเรื่องนี้กันได้หรือยังนะครับสังคมเราก็จะได้น่าอยู่มากขึ้นคงไม่สรุปอะไรกันมากกว่านี้แล้วนะครับที่ผ่านมาสองวันนี้คุยกันมาค่อนข้างจะกระเทาะเปลือกกันอย่างชัดเจนทีเดียวนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับคุณฟังต้องการที่จะเขียนจดหมายแนะนำติชมรายการหรือติดต่อพวกเรานะครับสามารถส่งมาได้ที่ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ครับ หรือทักทายพวกเราทาง Facebook ครับพิมพ์คำว่ารวมใจเป็นหนึ่งนะครับรายการรวมใจเป็นหนึ่งที่ช่องค้นหานะครับ แล้วก็ฝากข้อความถึงพวกเราไว้ได้ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการที่สนับสนุนรายการของเรามาโดยตลอดครับและอย่าลืมนะครับหนึ่งสี่เจ็ดเก้าสายด่วนคนพิการหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสายด่วนด้านการศึกษา พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับผมอนันต์ประภาโสล่ำลาแล้วครับสวัสดีครับ
ร้อยหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียวร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี